พุทธสถานศักดิ์สิทธิ์ วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระอารามหลวง อนุสรณ์สถานลำดับที่ หก บนเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ สถานที่แห่งการค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร บุญยสถานที่ประดิษฐานรูปเหมือนทองคำบริสุทธิ์ ซึ่งหลอมรวมมาจากพลังแห่งศรัทธาของคณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลก ได้รับการอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการถาวร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยหัวใจสุดเทิดทูนบูชาของหลวงพ่อธรรมชโย และคณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลก รูปเหมือนทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร คือเครื่องหมายที่เป็นดังประจักษ์พยานยืนยันการค้นพบพระธรรมกายของท่าน และด้วยปรารถนาให้อนุชนรุ่นหลัง สามารถสืบค้นชีวประวัติอันงดงาม รวมไปถึงวิธีปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย หลวงพ่อธรรมชโยได้มีดำริให้อัญเชิญรูปเหมือนทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไปประดิษฐานยังวัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยพุทธบุตรกองพันอัญเชิญ หนึ่งพันห้าร้อย รูป ได้ก้าวเดินธุดงค์ธรรมชัย อัญเชิญรูปเหมือนทองคำจากวัดพระธรรมกาย ผ่านสถานที่สำคัญใจกลางเมือง เมื่อวันที่ สอง ถึงวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มุ่งหน้าสู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร รวมระยะทาง ห้าสิบเก้า กิโลเมตร บนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ท่ามกลางพลังแห่งศรัทธาของมหาชน โดยได้ทำพิธีประดิษฐานรูปเหมือนทองคำพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ให้มนุษย์และเทวาได้กราบสักการะบูชา ณ พระมหาเจดีย์มหารัชมงคล เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ครั้งนั้นวัดอยู่ในสภาพกึ่งร้างและมีอุปสรรคมากมายในการปกครองวัด แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ไม่เคยย่อท้อได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ กวดขันพระภิกษุสามเณรให้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ส่งเสริมการศึกษาตั้งสำนักเรียนสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น ฟื้นฟูวัดจนกระทั่งมีพระภิกษุสามเณรมากถึงห้าร้อยรูป ซึ่งเป็นจำนวนมากที่สุดในประเทศสมัยนั้น แม้งานการปกครองจะมากแต่ท่านยังคงค้นคว้าวิชาที่ละเอียดลึกซึ้ง ตั้งโรงงานทำวิชาปราบมาร แก้ไขทุกมนุษย์ และเผยแผ่วิชาธรรมกาย ซึ่งถือเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่ง ส่งผลให้วัดปากน้ำภาษีเจริญมีชื่อเสียงไปทั่วสังฆมณฑล ทั้งในด้านปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ สร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง